พูดกันบ่อยมากความสัมพันธ์ของ Englot เมื่อไหร่จะเป็นแฟนกัน เมื่อไหร่จะจีบกัน เมื่อไหร่จะแสดงออกมากกว่านี้ เราเคยบอกไปแล้วว่า จริงๆเราเราแทบจะไม่อยากใช้คำว่าคู่จิ้นเลยด้วยซ้ำเพราะบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เรากดดันเช่นเดียวกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ของเราในการเติบโต เราสองคนไม่ได้เป็นแค่นางงามอย่างเดียว แต่ว่าเราเป็นทั้งศิลปินนักแสดงหลากหลายสิ่งที่เราจะต้องแบกรับเอาไว้ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองตลอดอยู่เสมอ ทั้งพี่แล้วก็หนูเอง เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่อยากรับอะไรที่กดดันมากๆหลายๆครั้ง มันก็ทำให้เชื่อไหมว่าแม้กระทั่งบางครั้งดราม่าหรือปัญหาเคยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ใกล้กัน เชื่อไหม แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยมาก แต่ตั้งแต่ที่หลังๆมาที่เราได้มีการพูดคุยกัน ก็สามารถที่จะทุบกำแพงอะไรหลายๆอย่างออกไปได้ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเราสัมผัสได้จริงๆว่าเรามีแต่ความรักแล้วก็ความหวังดีให้แก่กัน ถ้าวันนี้ถามว่าสถานะของ Englot คืออะไร ก็มันก็จะยังอยู่ตลอดไปค่ะ ก็คือมากกว่ารักนั่นเอง
คนเคยเหงาเคยรู้สึกเววาเคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใดโลกใบใหญ่เหลือเกินมีผู้คนอยู่มากมายแต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที
ฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ ก็ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจจากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
วันนี้คุกเข่าไม่ได้เหรอ วันนี้คุกเข่าไม่ได้เหรอ อันนี้เชียร์มวยป่ะหรือยังไง
คุกเข่าอะไรแล้วเพิ่งเก็บ ซอง